ก่อนที่จะไปรับชม เพื่อนๆสามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe และ Donate เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะครับ
ฮะ ถอนกำลังงั้นเหรอ ฉันไม่สามารถที่จะบอกพวกเขาเรื่องกลุ่มหมาป่าได้ มันจะไม่มีใครเชื่อฉันอย่างแน่นอน กัปตันครับ เราควรจะติดต่อศูนย์ เพื่อให้เชงสีถอยไปก่อนนะครับ ยังไงซะ นี่มันก็เป็นภารกิจแรกของเขาบนสนามรบ และเราดันมาเจอเรื่องที่ไม่คาดฝันอีก นั่นสินะ ฉันเห็นด้วย เชงสี งั้นนาย <laughs> ผมคิดว่า ถ้าหากผมกลับไปก่อนคนเดียว ผมน่าจะโดนคนในกองทัพกระทืบจนม้ามแตกนะครับ งั้น เรามาเลือกกันแบบประชาธิปไตยกันดีกว่าครับ กัปตัน พวกเราจะทำยังไงกันต่อครับ เราไม่ได้ติดต่อกลับไปที่ศูนย์ตามเวลา พวกนั้นน่าจะทราบแล้วว่า มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น และน่าจะกำลังจัดเตรียมกองกำลังเสริม เพื่อเข้ามาช่วยเหลือในภารกิจของเรา สิ่งที่พวกเราควรจะทำในตอนนี้ก็คือ หาข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าพวกนี้ และพยายามสืบว่าเจ้าพวกนี้มันกำลังจะทำอะไรกันแน่ ถ้าผมจำแผนที่ไม่ผิดล่ะก็ แถวๆนี้มีหมู่บ้านใกล้ๆใช่ไหมครับ ใช่แล้ว มันคือหมู่บ้านเชงเมียว จุดขนส่งยาเสพติดเลยล่ะ งั้นกัปตันก็หมายความว่า เราควรจะแอบลอบเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อที่จะไปรวบรวมข้อมูลสินะครับ ใช่แล้ว พวกเราจะแกล้งปลอมตัวเป็นพวกพ่อค้ายา มันมีคนเป็นพันที่ไล่ล่าพวกเราเมื่อกี้นี้ มันเป็นไปไม่ได้เลยว่า จะไม่มีพวกมันคนไหนเลย ที่ไม่รู้เรื่องภารกิจที่ใหญ่ขนาดนี้ คืนนี้พวกเราจะพักผ่อนกันก่อน แล้วเราจะเริ่มภารกิจต่อในวันพรุ่งนี้ พวกเขาไม่รู้เกี่ยวกับตัวตนของกองกำลังหมาป่า ฉันจะต้องระวังตัวเพิ่มมากขึ้นซะแล้วสิ อ่า ท่านผู้มีเกียรติทั้งห้าท่าน เชิญทางนี้ค่ะ ขณะที่ฉันกำลังหาเสื้อผ้า ฉันก็ไปรู้มาว่า จริงๆแล้ว หมู่บ้านแค่เตรียมสถานที่สำหรับการส่งมอบยา และไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้าขายไปมากกว่านั้น ส่วนพวกคนต่างชาติ ก็ไม่ควรที่จะเข้ามาในหมู่บ้านพร้อมกับอาวุธ หรือรบกวนพวกคนพื้นเมือง ตราบใดที่ไม่ละเมิดกฎพวกนี้แล้วล่ะก็ ทางหมู่บ้านก็จะไม่ปฏิเสธพวกค้ายาที่จะเข้ามาหรอกนะ ไอ้เจ้าพวกนั้นเคารพกฎกันซะจริง มีใครบางคนกำลังมา เออ ไม่ทราบว่าอยากจะรับอะไรดีคะ ฮะ นี่เป็นครั้งแรก ที่ฉันพาน้องๆของฉัน มาเพื่อเจรจาการค้าขาย พวกเราเหนื่อยกันมาหลายวันแล้ว แกไปเอาอาหารมาให้พวกเราซะ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา อะ โอเคค่ะ รอรอสักครู่นะคะ กัปตันครับ พวกเราไม่มีเงินนะครับ ส่วนเงินเดือนของพวกเรามันก็ หลังจากนั้นสักพัก น้องๆทุกคน พวกเรากินกันเถอะ ในเวลาที่จำเป็นแบบนี้ ฉันเชื่อว่ากองทัพจะต้องเข้าใจพวกเราแน่ๆ ฮึ อะไรก็ช่าง โอ้ ร่างกายมันต้องเดินด้วยท้อง เฮ้ย นี่นี่ พวกนายได้ยินข่าวลือบ้างไหมว่า มีบางคนพยายามที่จะขัดขวางการค้าขายของไทยคุณน่ะ อ๋อ ใช่ใช่ เจ้าพวกนั้นยังฆ่าคนไปอีกเป็นจำนวนมากเลยนี่นา นี่เขาถึงกับมาที่หมู่บ้าน แล้วตั้งค่าหัวด้วยตัวเขาเองเลยนะ อ้อมอ้อม นี่พวกเราโดนตั้งค่าหัวงั้นเหรอ มันไม่เหมือนกับวิธีของเขาสักเท่าไหร่เลยนะ มันอาจจะมีกองกำลังอื่นเข้ามาร่วมในสงครามครั้งนี้ เพื่อล่าค่าหัวด้วยเหมือนกันนะ ใช่แล้วครับ ศัตรูบางคนที่ผมเจอนั้น มีฝีมือที่สูงมาก ไอ้เจ้าพวกนั้นต้องไม่ใช่พวกลูกสมุนของไทยคุณแน่นอน กองกำลังของไทยคุณ มาถึงที่นี่แล้ว พวกเราไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป แยกย้ายกันออกไปตามที่เราวางแผนเอาไว้ รับทราบ เฮ้ย นี่ใครเป็นพ่อครัวของที่นี่กันวะ นี่มึงใส่เกลือลงไปในอาหาร ยังกับว่ามึงได้มาฟรีๆงั้นแหละ โอ้ย นี่สาวน้อย บอกพี่ทีสิจ้าว่าห้องน้ำไปทางไหน ไปทางนั้น แล้วเลี้ยวขวาค่ะ โอ้ ขอบใจ ขอบใจ เลยกง มันได้เวลาแล้ว สี่ สาม สอง ตุ้ม อ้า ไฟไหม้ ห้องน้ำไฟไหม้แล้ว เฉิงสี พวกเราไปกันเถอะ วิ่ง วิ่งเร็วเข้า ไฟไหม้ มีพวกผู้ก่อการร้ายโจมตีมา เฮ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกัน เฮ้ นาย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฮะ แก พวกเรา มานี่เร็ว มีบางอย่างผิดปกติกับเจ้าหมอนี่ เพีย พวกเขาคอยดูแลเราเมื่อกี้นี้ มันจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่หรอกนะ ถ้าหากเราไปสู้กับพวกมันตอนนี้ พวกเรารีบไปกันเถอะ ครับ ครับ งั้นพวกเรารีบไปพบกับเจ้าพวกนั้นบนภูเขาเถอะ ครับ รับทราบ จับไอ้พวกนั้นที อย่าให้พวกมันหนีรอดไปได้ พวกมันกินแล้วชักดาบ แล้วยังเอาระเบิดมาบึ้มห้องน้ำพวกกูอีก เร็วเข้า พวกฮัมมองกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ชิ ไอ้พวกฮัมมองพวกนี้นี่น่ารำคาญชะมัด พวกเราเพิ่งจะกินอาหารของพวกมันมากันเองนะ ทำไมต้องใจร้ายใจดำกับพวกเราด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า หืม จินเตี่ยวกลับมาแล้ว กัปตัน พวกค้ายากำลังจะมาไล่ล่าพวกเราแล้ว พวกฮัมมองกำลังไล่ล่าพวกเรามาจากทางทิศตะวันตก ระหว่างที่ทิศเหนือและทิศตะวันออก โดนล้อมไปด้วยพวกกลุ่มพ่อค้ายา ถ้าเราไม่ทำอะไรตอนนี้ล่ะก็ พวกเราจะโดนพวกมันล้อมเอาไว้ทุกด้าน งั้นพวกเราก็ต้องไปทางทิศใต้สินะ เลยกง แกไปวางระเบิดเอาไว้ให้ทั่ว แล้วเตรียมตัวอัดพวกมันให้เละซะ เรามาดูกันว่าไอ้เจ้าพวกนั้นยังกล้าที่จะไล่ตามพวกเราอยู่อีกไหม ส่วนพวกแก จินเตียวกับซานเปา พวกแกไปคุ้มกันเลยกง เชงสี แกถอยออกไปร้อยเมตร แล้วคอยดักซุ่มยิงพวกมัน รับทราบ งั้น ฉันจะไปเตรียมของขวัญให้พวกมันก่อนก็แล้วกัน ทุกๆคนเตรียมตัวมุ่งหน้าลงใต้ หลังจากที่ได้ยินสัญญาณจากเลยกง ทุกคน รับทราบไหม รับทราบ ลุยได้ พวกเราคือกองกำลังพิเศษของประเทศหัวเซี่ยนะ ถ้าพวกแกกล้าจะท้าทายกับพวกเราแล้วก็ ก็เข้ามาได้เลย
จบไปแล้วนะครับสำหรับพากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ แนะนำ และพูดคุยกันได้ด้านล่างเลยนะครับ และอย่าลืมไปติดตามพูดคุยกับพวกเราต่อกันได้ ในเพจ Facebook พากย์ทุกอย่างที่ขวางหน้ากันนะครับ